ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องพี่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายทุกท่านนะครับ
ลิ้นพัน
อ่าเพื่อนๆนะครับ อ่าวันนี้ก็เป็นวันอุดมมงคลฤกษ์นะครับ ตัดริบบิ้นนะฮะตัดหญ้าวันแรกนะครับ เพราะว่า เรามี ฟางอยู่กองเดียวนะครับ ปีนี้น่าจะ ทรหดหน่อยนะครับ หญ้าเนี่ยเอามาวันแรกนะครับ นี่ครับ จะเลือกนะครับส่วนมากจะเลือกนะฮะใหม่ๆเคยกินหญ้าอ่อนเล็มหญ้าอ่อนตามคะนาตอนนี้ออกไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ จะต้องหามาให้แล้วนะครับ นี่ครับทำหน้าต้องมอกแตกแม็กเมื่อไหร่จะปล่อยลงทุ่ง นะครับ คิดจะลงทุ่งอย่างเดียวนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ให้อยู่แต่ในคอก ปล่อยไม่ได้แล้วนะครับถ้าข้าวเขาขึ้นก็ ลุยข้าวเขาแน่นะฮะ ปล่อยลงไปลงคลองได้หรือเปล่ายังไม่ทราบนะครับเนี่ย นี่ครับ หน้าสลอนกันอยู่อย่างนี้นะครับ เลี้ยงครับเลี้ยงกันไป เอาไว้เป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นเพื่อนกันเป็นครอบครัวเรานะครับ ใบข้าวหนูไม่ได้ออกไปแล้วนะ หนูไม่ได้ออกไปแล้วนะ ไม่ได้ออกทุ่งแล้วนะ อยู่ในคอกนะเดี๋ยวปล่อยออกมาเล่นนอกคอกนะ นี่ครับ สิบสี่ตัวครับสิบสี่ตัว ขึ้นกันเกือบหมดแล้วนะครับ ที่มีลูกสามเดือนเนี่ยแม่เขาขึ้นหมดแล้วนะครับ ทับได้แล้วผสมเทียมได้แล้วฮะสี่ห้าตัวแต่คราวนี้เราไม่มีเงินที่จะไปทับไปผสมแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้มันก็เยอะอยู่แล้วนะครับ ตั้งหลักอีกทีนึง นะครับ ต้องรอตั้งหลักก่อนนะครับ เอาให้รอดปีนี้ก่อนนะครับ หนี้สินเราก็อีลุงตุงนางนะครับ ขายไปก็ไม่พอใช้หนี้นะครับเสียดายควายนะครับ เราเลี้ยงมาสี่ปีห้าปีสามปี ขายได้ ปีละพันก็ไม่ได้ปีละตัวละสามพันก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยครับก็ต้องอยู่กันอย่างนี้แหละครับเนี่ยอยู่กันอย่างนี้แหละว่าไงลูกหืม อย่าเลือกนะเลือกหญ้านะ เลือกหญ้านะต้องกินก่อนนะกินเพื่ออยู่ก่อนนะ กินเพื่ออยู่ก่อนนะลูก รักเขาทุกตัวแหละนะครับ อืม เป็นไงใบข้าว ฟ้าใส โอ้ย นู่นกำไรเล็กกว่าเขา กำไรตัวเล็กกว่าเขาแต่เกิดก่อนเขา น้องใหญ่กว่า อืม ก็ทนกันไปนะครับทนไปหกเจ็ดเดือนนะครับกว่าเขาจะเกี่ยวข้าวทีนึง แล้วก็สี่ห้าเดือน แล้วก็หาหญ้าอีกนะครับ ถ้าใจไม่สู้ไม่รักควายรักควายจริงๆเนี่ยเลี้ยงไม่ได้นะครับ อันนี้เอาไว้เป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นบางปีบางปีเขาก็ขายโละกันทุ่งนากว้างนะฮะหญ้าก็เยอะนะครับ พอควายแพงหน่อยก็เลี้ยงกัน พอเลี้ยงก็หวงหญ้ากันนะครับเป็นอย่างนั้น แต่เราเลี้ยงตลอดอยู่อย่างนี้ตลอดนะฮะตั้งแต่ พ่อแม่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาแล้วนะครับเราเลี้ยงอย่างนี้เมื่อก่อนเราใช้ไถนานะฮะตอนนี้ เราเลี้ยงเขาเฉยๆ เลี้ยงไว้เฉยๆ เอาไว้ขายนะฮะ เวลาจำเป็นมา มาใบข้าวมาหาพ่อแล้ว ใบข้าว ใบข้าว ใบข้าวแล้ว นี่สิเดี๋ยวพ่อเอาหญ้าให้มามา มา พรุ่งนี้กินนมเดียวแล้วมาหาพ่อก่อนมา เร็วเร็วเร็ว โดดไปได้ไหมล่ะโดดได้นะเนี่ยอย่าโดดออกนะ เนี่ยโดดได้นะครับเนี่ย รั้วอย่างเงี้ยโดดได้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวโดดเปี้ยงเดียวนะ รั้วเอาไม่อยู่หรอกนะครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวรอเดี๋ยว รอก่อนรอพ่อ มาอีกรถหนึ่ง เดี๋ยวให้ทีเดียวนะเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้นะครับ ตอนนี้เรามีน้ำน้ำเราก็ต้องไปตักมาให้นะครับ ผมว่าแล้วไงโดดข้ามไปแล้วโดดหนึ่งแล้ว พากันโดดข้ามแล้วคราวนี้สองแล้ว เอาแล้ว ตายแล้ว เอาเดี๋ยวล้มนะลูกเดี๋ยวล้มนะ เดี๋ยวล้ม เอาแล้ว ตายแล้ว เอาไม่อยู่นะครับรั้วเนี่ยเอาไม่อยู่ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมครับ โอ้ย ไม้พวกนี้ก็ต้องเอาลงนะครับเนี่ย